ไม่คิดไม่คิดถึงเรา
อิเล็กทรอลิกกิโล เจ็ดกิโลนะครับครับนี่ครับ เอ่อมอเตอร์ ของอิเล็กทรอลิกนะครับ มาวิธีการเปลี่ยนถ่านนะครับ น็อตสี่ตัวนะครับ ตำแหน่งนี้ ตำแหน่งนี้นะครับหนึ่งสอง สามสี่นะครับเราถอด วัดรอบก่อนนะครับวัดรอบมอเตอร์ออกสายวัดรอบออกก่อน แล้วก็ เวลาเราเปลี่ยนถ่านเสร็จต้องทำความสะอาด ตัวหน้า contact ตรงนี้ด้วยนะตรงบริเวณนี้นะครับ หน้า contact บริเวณนี้ใช้กระดาษทราย เบอร์ละเอียดสักนิดนึงครับแล้วก็ใช้ แปรงขัดนะครับมันเพื่อป้องกันไม่ให้มัน เอ่อถึงกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัววัดรอบ มอเตอร์ แล้วก็วิธีการ test นะครับ วิธีการ test ว่า เอ่อถ่านยังมีเหลือเยอะไม่เยอะก็ใช้ ปากแบนนะครับ เขี่ยดูนะครับ ดูนะครับ
เจ็บใจ
แสงไม่ชัด
ใจเป็นจริงไปเป็นต้น
เขี่ยแล้วก็มันจะดิดกลับนะครับ
เป็นปาโวปาโว
ไม่ได้เห็นเลย
ครับ
อ๋อตั้งที่เขี่ย จับจับเลยจับเลยจับไปนี่ไป เขี่ยนะเขี่ยดูนะครับ ถ้ามันเข้าเข้าออกได้แสดงว่าโอเคนะครับ แต่อาการของ อิเล็กทรอลิก หรือว่ามอเตอร์แนวฝาหน้ามันจะมีปัญหาตรงน้ำมัน มันมีความชื้นและตัวตัวตัว ตัว เอ่อแปรงถ่านมันจะล็อกนะครับ ที่ผมเคยเจอนะครับ แต่ตัวนี้โอเคสภาพยังโอเคอยู่ แปรงถ่านยังยังยังมีอยู่แต่ว่าผมจะ ถอดขัดขัดตัวหน้า contact ที่มันจะแปรงถ่านไป ไปจี้ นะครับตัวนี้หน้า contact ตัวนี้นะครับ ทำความสะอาดนะครับใช้ กระดาษทรายเบอร์ละเอียดที่สุดนะครับแล้วก็ใช้ แปรงขัดตรงช่องนี้นะครับ ให้สะอาดนะครับช่อง ช่องระหว่างรอยต่อตรงนี้นะ ขัดให้สะอาด ครับผมเพื่อป้องกันการ ช็อตถึงกันนะครับ โอเค กับ นี่นะครับอิเล็กทรอลิก ตัวนี้ก็ ตัวนี้มาบอร์ดบอร์ดเสียนะครับแต่ว่าผมต้องเช็คแปรงถ่านด้วยนะครับ เพราะว่าอาจจะมาสาเหตุมาจาก จาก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  ไหนบอกแล้ว อาจจะสาเหตุมาจาก แปรงถ่าน มีปัญหาแล้วมันดึงไฟนะครับทำให้บอร์ดพังในในบอร์ดล่ะ ที่ในกล้อง อ๋อนี่ครับ บอร์ดตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ชุด supply นะครับ ว่าชุด supply เสียนะครับ เปิดไม่ติดนะครับโอเคขอบคุณครับ สำหรับคลิปนี้ มีอะไรสงสัยไหมครับ ใครมุงเยอะครับโอเคขอบคุณครับ